รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม TNM City รักโลก ขอนำทุกท่านพบกับสารคดีสั้นของเรา ก่อนอื่นพวกเราขอแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ 1. เด็กชายพีรพงษ์เชียวขุนทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 2. เด็กชายอนุชาญชุ่มพุทธาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 3. เด็กหญิงบุญยวีกลขุนทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 4. เด็กหญิงยุพารัตน์เมินขุนทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 5. เด็กหญิงสิริวิภาพอขุนทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 6. เด็กหญิงพรทิพาเขียวหวาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 พวกเราขอนำทุกท่านพบกับสารคดีสั้นของเราเลยค่ะ การลดภาวะโลกร้อนเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องช่วยกันทำค่ะ เราทุกคนก็ต่างมีส่วนที่ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้น ถ้าท่านคิดว่าการลดภาวะโลกร้อนนั้นมันทำได้ยาก หรือท่านคิดว่าคนเดียวช่วยโลกไม่ได้ หรือว่าจะทำตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแล้ว ท่านกำลังคิดผิดค่ะ ทุกอย่างที่เราจะทำส่งผลดีต่อโลก และมันยังมีเวลาอยู่ ถ้าไม่เริ่มที่ตัวเราก่อน ก็ไม่รู้จะริเริ่มตรงไหน แค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างของเราทำอยู่ในวันวันหนึ่ง ก็สามารถช่วยลดภาวะโลกร้อนได้แล้วค่ะ การทิ้งขยะในแต่ละวันมีขยะเกิดขึ้นจากกิจวัตรประจำวันของเรา แต่ทุกคนมากน้อยต่างกันตามอายุเพศ สภาพเศรษฐกิจรายได้สถานที่กิจกรรม และค่านิยม ขยะแต่ละชนิด หากปล่อยให้ย่อยสลายตัวเองตามธรรมชาติ จะต้องใช้เวลาแตกต่างกันบางชนิดย่อยได้เร็ว บางชนิดใช้เวลานานหลายร้อยปี แต่แสดงตัวอย่างดังตารางค่ะ ชนิดของขยะ เศษกระดาษ ระยะเวลาการย่อยสลาย 2-5 เดือน เปลือกส้ม 6 เดือน ถ้วยกระดาษเคลือบ 5 ปี ก้นบุหรี่ 12 ปี รองเท้าหนัง 25-40 ปีค่ะ กระป๋องอลูมิเนียม 80-100 ปี ถุงพลาสติก 450 ปี ผ้าอ้อมเด็กชนิดสำเร็จรูป 500 ปี และโฟมใช้เวลานานมากในการย่อยสลายค่ะ
พลังงานทดแทน โดยทั่วไปหมายถึงพลังงานที่มีอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติ และสามารถมีทดแทนได้อย่างไม่จำกัด เมื่อเทียบกับพลังงานหลักในปัจจุบัน เช่น น้ำมันหรือถ่านหิน ซึ่งมีเฉพาะที่และรวมถึงต้นทุนที่สูงขึ้นเรื่อยๆในการสำรวจและขุดเจาะแหล่งน้ำมันใหม่ๆ ตัวอย่างพลังงานทดแทนที่สำคัญเช่น แสงอาทิตย์ ลม คลื่นทะเล กระแสน้ำ ความร้อนจากใต้ผิวโลก พลังงานจากกระบวนการชีวภาพ เช่น บ่อก๊าซชีวภาพ
สำหรับวันนี้สารคดีสั้นของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะต้องเสียมันไปอีกแค่ไหน กว่าที่เราจะได้เข้าใจ นี่คือบ้านของเราใช่ของใครใคร ต้องอยู่กันไปอีกแสนนาน ให้เราทำคนเดียวคงทำไม่ไหว ต้องขอแรงใจจากเธอ มาแบ่งปัน ความรักให้โลกของเรา